อ่ะมาดูต้นไม้นะครับ อ่า อ่าลิ้นจี่นี้ใช้ อ่าปุ๋ยน้ำหมักนะครับ ใช้ปุ๋ยน้ำหมัก เนี่ย นะ ใช้ปุ๋ยน้ำหมักไป นะครับ แตกยอด โอ้โห ยาวเป็นคืบเลยนะครับ เนี่ย นะ ตามลำต้นก็จะแตกแขนง เราก็ เด็ดทิ้งหมดนะครับ จะไม่ให้เขาแตกแขนงออกมาจะให้เขาโตขึ้นไป ข้างบนนะครับ อ่ะเนี่ยยาว ยาวมากเลยนะครับ นะ แตกแขนงออกมา ยอดพุ่งเลยนะครับใบกำลัง เดี๋ยวก็ แก่เขียวนะครับ อันนี้ เราใส่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างอื่นนะครับ เราใส่ปุ๋ย เราใส่ปุ๋ยหมัก นะ สูตร ที่เราทำ ทำเองนะครับ เนี่ย ดู นะครับ งามมากๆงามมากๆเลยนะครับ นะ งามมากๆนี่นะครับอันนี้กำลัง กำลังแตกยอดอ่อนนะครับ ยอดพุ่งเลย เป็นคืบเป็นศอกเลยนะครับ เนี่ย ดูใบ นะ ใบเขียวชอุ่มเลย นะ เมื่อวาน ก็ ให้คนกรีดยางมาเอานะครับ ก็มาเมื่อวาน นะครับ มาเอาเมื่อวาน สวยงามมาก นี่ก็เอามาอัปเดตให้ดูนะครับ เพื่อนๆอ่ะอันนี้คือปุ๋ย อันนี้คือปุ๋ยหมัก สูตรเราเองนะครับ อ่ะ ถูกใจมากเลยนะครับ ถูกใจมากๆถูกใจมากๆครับ นะ เราก็จะ ทยอยใส่ไปทุก ไปทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ใส่พวกมะนาว นะครับ ใส่พวกมะนาวลิ้นจี่มะม่วง อ่า อ่าแล้วก็ เงาะ นะครับ อ่า อ่า อะไรนะทุเรียนก็ลองใส่แล้วนะครับ ทุเรียนก็ลองใส่แล้ว ยังไม่เห็นผลนะครับเพิ่งจะใส่ทุเรียน เราก็ชั่งใจอยู่ ว่าจะใส่ไม่ใส่ดี <laughs> เราซื้อปุ๋ย เร่งรากฆ่าเชื้อรามาด้วย เราก็ จะใส่ไม่ใส่ดีสุดท้ายเราก็ลอง นะครับ ก็เห็นว่าโอเคนะครับ ก็ได้ผล คลิปนี้ก็ ชักชวนเพื่อนให้ติดตามนะครับ นะเรามีอะไรเราจะมาแบ่งปันกันนะครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนมีอะไรจะถามก็ได้นะครับ